วันนี้เราจะมารีวิวการเล่นหน้า Free Fire อีกนะคะ
แจกโทเค็น FF
แจกโทเค็น FF นะคะ
ไปสีเหลืองนะคะ
กดไปที่ตรงนี้ อันที่สองนะคะ ใช่อันที่สามอันที่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะตรงนี้สีแดง
นี่สีเหลืองๆอันนี้นะคะ
ไม่ใช่อันนี้เหรอ
ที่เอาไว้แลกกับ โกรอยัลนะคะ
แต่ไม่มีเงิน
โอเคนะคะเราก็ไปหาโกรอยัลกันเลยค่ะ
เดี๋ยวกด
กดอันนี้
ต้อง นี่ค่ะตัวนี้นะคะตรงที่มันเป็นกล่องอะค่ะ
ลองดู ตรงนี้นะคะลองกดเข้าไปดู
กด นะคะกดตัว
ตามทุกคนเลยนะคะถ้าทุกคนทำภารกิจรายวันเสร็จ เรียบร้อยทุกอันนะคะทุกคนอันนี้นะคะเป็นภารกิจ Diamond Royale
อันที่มันเป็นใบสีเป็นสีฟ้ามีรูปเพชรนะคะก็คือ
อย่าลืมรับเงินตรงนี้ที่ร้านค้าด้วยนะคะ วันนี้เท่านั้นนะคะ พี่พีคชอบลืมตลอดนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ขอรับก่อนนะ
อันนี้พีคซื้อได้แล้วแต่ว่าพีคจะเหลือ1เพชรนะ
ไม่เอา
อันนี้ โอ้ย อันนี้นะคะก็กดฟรีเลย เปิดอันนี้ได้เงินมา10 บาทนะคะ มาดูกันว่าพี่พีคจะซื้ออะไรได้บ้างนะคะ
แต่ซื้อนี้นะแต่ไม่อยากซื้อเลยอ่ะเสียดายเพชรนะคะ
เชื่อนะคะว่านี่นะคะนี่คือคูปอง Go Royal นะคะวันพฤหัสเท่านั้นนะคะ
แต่วัน
ตอนเนี่ยต้องรับอันนี้นะ สำหรับน้องๆที่รู้แล้วนะคะเราก็อยากให้ทุกคนไปเล่นโหมด 4v4 นะคะ แล้วก็ไปเล่นกันเลยค่ะ
ทะเลทรายนะคะ
ไม่ใช่ค่ะเราไปเล่นโซซีสไตล์แบบยืนกันนะคะ
แต่ละครไม่มี
นี่พี่พีมีตัวละครมิชามิเกลพาโลมา แล้วก็แม็กซิมแอนดรูบูล่า และไพรมิสนะคะ
กี่ตัวคะ
7 ตัวนะคะ ถ้าน้องๆอยากได้ตัวละครเซนเนี่ยน้องๆก็สามารถปลดล็อกการซื้อได้นะคะ
6ตัวค่ะ ก็ลองนับไปสิ
เราก็ไปเล่นกันเลยค่ะ
เราไปเริ่มอะไรดีอะคะ หมดอะไรดี
โรซีสไตล์ค่ะการยิงค่ะ
ไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่าเนาะ ใช่ไหมพี่
อันนี้ต้องแบบสู้แบบ
งามเลย
ก็มาเอากระเป๋ากันว่า
เอากระเป๋าไหนมั่งนะคะ กระเป๋าก็จะเป็นแบบนี้นะคะเราให้โชว์ดูนะ
อย่าลืมรับปืนด้วยนะคะ
แต่ว่า โอ้ไม่มีคนเลยเหรอ โอ๊ย โอ้มี ว่าแล้ว มีคนยิงกันอยู่ตรงนู้นอะเห็นไหมคะ ตรงนู้นโอ๊ย โอ๊ยทำไมไม่ยิงเขาไปแล้ว กดแล้วให้เป็นเพื่อนแล้ว เฮ้ยเธอเขาเป็นมาด้วย ให้เขาเป็น ฆ่าไปหนึ่งคนนะคะฝากฆ่าไป30แล้วก็ไม่รู้อะค่ะ ใช่ไหม
ไอหัวสับปะรดนี่ชอบฆ่าเราใช่ไหมคะ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าไอหัวสับปะรดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่รู้ว่าสิ
แต่คงต้องขอเติมกระสุนก่อนนะ แอบก่อน โอ้ยชอบเป็นยังมั่ว ยังมั่วทำไมครับ โอ๊ย โอ๊ย หืมไม่ใช้ปืนแล้วขอดูก่อน ปืนนี้เหรอที่มันยิงเร็วได้แต่ แล้วลูกโอ๊ย โหตำพัม แล้วโย่ ใช่เพื่อนฉัน ไอหัวสับปะรดเนาะ ไม่ใช่อะค่ะ ไม่ต้อง อ๋อเพื่อนเรา
มันมากมันมากมาก
มัน โอ้ เกือบยิงเพื่อนแล้วนะคะ เสียดายอะ ตรงนี้มันคน อยู่ เราต้องรีบแล้วค่ะ
สำหรับคลิปนี้
ก็
ขา
ตัวลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ